ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์ อะโวคาโดไร้เมล็ดที่สวนต้นพันธุ์แท้นะครับ บางท่านก็ถามว่าต้นเขาเป็นยังไงนะครับ สูงใหญ่ไหมนะครับ ก็เห็นตรงหน้าผมเลยแล้วกันนะครับ ก็ต้นนี้ก็4 ปีกว่าแล้วนะครับ สูงก็ประมาณเกือบ6 เมตรแล้วนะครับ ลักษณะใบนะครับ ใบกว้างนะครับ กว้างนะครับ แต่ปลายใบนั้นก็จะรียาวมานะครับ ก็ ท่านไหนที่ซื้อไร้เมล็ดมาก็ลองเอาไปสังเกตดูว่าใบเหมือนที่สวนไหมครับ นะครับ ใบก็จะแหลมนะครับ จะกว้างกว้างตรงกลางก็แหลมมาที่ส่วนปลายนะครับ ขอบใบก็จะเป็นหยักนะครับ ขอบใบ นะครับ นี่ก็กำลังติดลูกนะครับ อันนี้ทนโรคกับแมลงนะครับบุกได้ทุกพื้นที่นะครับและเมล็ดนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับสกลนครนะครับอำเภอพนานิคมนะครับ นี่ต้นเขาใหญ่มากแล้วนะครับ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับโตเร็วมากนะครับ เมื่อเทียบกับบูธ7ก็ไม่แพ้กันนะครับ โครงสร้างของต้นนะครับ การจับลูกก็ดีนะครับ อีกสักหน่อยถ้าลูกยาวสักหน่อยผมก็คงจะฉีดยากันลาก็ห่อนะครับ โอ้เขาดูแลเมล็ดนะครับ สายพันธุ์แท้นะครับ ก็ทางสวนก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะครับ ปีหน้าเนี่ยคงจะออกเยอะนะครับ ปีนี้ก็ตัดยอดเพื่อเสียบให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าคนที่สนใจเยอะนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเม็ดในลูกนะครับ เนื้อเยอะนะครับผ่ามาก็ไม่มีเม็ด มีแต่เนื้อนะครับ อันนี้ก็โตขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ช่วงนี้ต้นพันธุ์เสียบยอดครับก็เหลือไม่เยอะนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับ อะโวคาโดไร้เมล็ดอีกทางเลือกอีกพันธุ์ สายพันธุ์หนึ่งที่ใครสนใจนะครับผลไม้สุขภาพนะครับ ก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับสกลนครก็ร้อน เป็นพื้นราบไม่สูงเท่าไหร่100 กว่าเมตรเองนะครับ อุณหภูมิก็ร้อนครับไม่แพ้ภาคอื่นนะครับ ยกเว้นภาคเหนือที่ ระดับสูงนะครับ ที่อุณหภูมิจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ รุ่นเล็กนะครับ ก็กำลังจับลูกเล็กนะครับ ชุดหลังนะครับชุดหลังนะครับ ก็ผมใส่ปุ๋ย2 ครั้งนะครับ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ เมษาแล้วก็กันยาปลายฝนนะครับ แล้วก็ฉีด ปุ๋ยทางใบมั่งนะครับ ถ้าปลายฝนก็ใส่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ประมาณกันยานะกันยาก็ตัดแต่งกิ่ง ให้ปุ๋ยนะครับ8 24 24นะครับ เพื่อให้สะสม ตาดอกนะครับ ให้ยอดเขาอวบขึ้นนะครับ เพื่อสะสมอาหาร ใบเขาเขียวเข้มขึ้นนะครับ ผมก็ฉีด052 34นะครับจาก2 รอบนะครับ ปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ เพื่อให้การสะสมอาหารที่ดีนะครับ เมื่อเขาออกดอกแล้วก็ ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ7 ถึง 10 วันหรือ15 วันครั้งนะครับ ก็สังเกตนะครับ แต่ว่าถ้าเราฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วดอกยังร่วงอยู่ก็ให้หยุดฉีดก็หมายความว่า ปุ๋ยประเภทนั้นอาจจะไม่ถูกหรือว่ายี่ห้อนั้น ยังไม่เข้ากับเขานะครับ ก็ให้สังเกตว่าดอกยังร่วงไหม หรือน้ำ เราให้มากไหมหรือน้อยไปนะครับ และทางดินก็ ปุ๋ยทางดิน ถ้าเริ่มจากผสมเกสรผมก็มาเปลี่ยนเป็น13 13 21นะครับ ก็ให้โดโดไม หรือยิบซ้ำนะครับ บางทีเราต้องวัดค่า pH ของดินว่า เป็นกลางไหมหรือสูงเป็นเบส หรือกรดมากเกินไปไหมอันนี้ก็จำเป็นนะครับ เราสังเกต เนื่องจากว่าอะโวคาโดนี้ จะใส่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้ เขาต้องการธาตุรองเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อ ให้ขั้วเหนียวการจับลูกที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตเราใส่แต่เป็น24 24อย่างเดียว กับการจับลูกก็จะไม่ดีนะครับที่ผมสังเกตมานะครับ ก็ลูกกำลังโตไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสงสัยก็ทักมาได้เลยนะครับครับที่เพจไร่ประณิตายินดีให้คำแนะนำนะครับ เบอร์โทรก็ 0898419115 นะครับ ID ก็ทัศนรงค์นะครับ ยินดีได้ไปเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ